เฮ้ยเพื่อนฉันมีภารกิจให้นายนายจะเล่นกับฉันไหม
ก็ดีสิเอาด้วยว่าแต่นายอยู่ไหนล่ะ
ฉันอยู่ตรงร้านขายปืนตรงท่าเรือ
อ่าเห็นแล้วฉันจะไปรับนะ
โอเคเพื่อนว่าแต่ว่าแต่มาเห็นเราตรงไหนล่ะ รถแถวนี้ก็ไม่มีสักคันหนึ่ง อย่าบอกนะเย็ดแมว
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio
โอ้โหตูดตูดผมนี่มีอารมณ์เลย
เฮ้เพื่อนขอตังค์หน่อยสิจะเอาไปซื้อปืน
ไม่แกออกไปเลยฉันไม่มีตังค์ให้แกหรอก
ถ้าแกไม่จ่ายแล้วก็ฉันจะฆ่าแกด้วยระเบิดนี่อาชิบหายแล้ว
ชิบหายเย็ดแมว ฉันว่าฉันจะกลับจุด save เพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
เบลนี่กลับแบบนี้ไวกว่า อย่าฆ่าฉันเลยนะอยากได้อะไรเอาไปเลย
เอาเงินมาให้หมด
อืมยังเด็กอยู่เลย
อย่าขัดขืนกูมีปืน ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ได้ขัดขืนอะไรแต่แค่เสียงนายยังดูเด็กอยู่เลย
จะได้เงินหรือยังอ่ะ
อ่าได้แล้วนะเอาไปเอาไป ว่างๆมาใหม่นะ
ขอบคุณครับ
ไอเด็กเวน
จะยอมแพ้เลยก็ได้นะฉันเก่งสุดแล้ว
จะบ้านะฉันเก่งกว่า
บ้ากูเก่งกว่าเยอะเลย
สรุปพวกมึงจะเห่ากันหรือมึงจะแข่งกันนะ
โทษครับลุงขอโทษครับ
อ้าวนี่มึงนี่เด็กเปรตกูจำเสียงมึงได้
ชิบหายแล้ว
ไอเด็กเวน
กูเก่งสุด
เอาละพวกนายทำได้ดีมากรับเงินและค่าประสบการณ์กันไปเลย ว้าวฉันได้แต้มเยอะเลยเพื่อนเอ้ย
ใช่ฉันก็ได้เหมือนกันตั้ง สามพัน อาร์ พี โอ้นายนี่เก่งจังเลยนะได้แต้มตั้งเยอะเลยเออขอบคุณ ฉันอยากได้แต้มแบบนี้บ้างจังฉันไม่เคยได้แต้มแบบนี้เลยวันๆเจอแต่คนไล่ยิงฉันนี่มันนักขอในตำนานฉันขอสักพัน อาร์ พี ได้ไหม ฉันว่าเรารีบหนีไปจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวฉันจะไม่ได้ดราม่าชีวิตฉันเลย
เอ้ยเพื่อนมานั่งรถฉันหน่อยไหมฉันซื้อรถมาใหม่ตั้งหนึ่งหมื่นดอลลาร์น่ะ
แจ๋วดีนี่อิจฉาจังเลย
มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็ต้องทำ quest วนไปวนมาน่ะ เดี๋ยวนะนั่นมันอะไร
มันคือระเบิดไง
ช้าก่อน รถคันนี้กว่าฉันจะเก็บเงินมาได้นะ ฉันต้องเล่น quest เดิมนี่วนไปวนมาตั้งยี่สิบกว่ารอบเลยนะกว่าจะได้ตังค์เยอะขนาดนี้เนี่ย แถมเสียงแตรรถคันนี้ก็เท่มากด้วยล่ะ ขอร้องละ อย่ากดระเบิดนะ ฉันยอมทุกอย่างแล้ว อย่ากดนะ